สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนค่ะ เราก็มาตามต่อนะคะ วันนี้ได้แนวทางมาจากปู่วัดป่าอุดรนะคะ ซึ่งท่านส่งมาให้นะคะก่อนอื่นขอให้ท่านได้ชมเลขของหลวงพ่อพรนะคะ หลวงพ่อพรงวดนี้ท่านบอกจัดเต็มเลยนะคะ ท่านบอกจัดเต็มเลยนะคะ สาวดำก็จัดไปแล้วนะคะ สาวดำจัดแล้วค่ะ นะคะ จัดแล้วจัดวันนี้แหละ แต่ว่าได้มาได้ 3-4 วันแล้วสาวดำก็เอาลงให้ท่านแล้วนะคะ มี8ชุดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวสาวดำจะเขียนของ ปู่วัดป่าอุดรก่อนนะคะ ที่ท่านไม่ได้ให้หลายงวด แล้วก็มีปู่ถมดิน ท่านก็ส่งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะขอเขียนสักแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะเราก็เลิกไปเลยเอา FC ดูก่อนนะคะแคปเอาไว้เลยค่ะปู่ของหลวงพ่อพรค่ะ ปู่ วัดป่าอุดรนะคะ วัดป่าอุดร เดี๋ยวนะคะ ปู่วัดป่าอุดรค่ะ ปู่ไม่ได้ให้มานานแล้วนะคะ แต่งวดนี้ ท่านมั่นใจสาเหตุที่ท่านไม่ให้เพราะว่ามันไม่เข้ามาหลายงวดนะคะ ท่านก็ไม่ได้ให้ แต่งวดนี้ท่านส่งมา ให้เป็นงวดแรกนะหลังจากที่ท่านไม่ได้ให้นานแล้วนะคะ ปู่วัดป่าอุดรท่านให้มาแค่นี้นะคะ ให้มาแค่2หางนะคะ3ตัวบนนะคะ ปู่วัดป่าอุดรค่ะ อย่าลืมว่า9กับ6ตัวเดียวกันนะคะ บาทนี้เอา ท่านให้มามี5 1 6นะคะ แล้วก็ 6 1 6นะคะ ทีนี้ว่าแต่หลวงพ่อท่านให้มาอย่างนี้นะคะแต่สาวดำจะเขียน เนี่ยท่านให้มา5 1 6แล้วก็6 1 6แล้วก็1 6 1 5แค่นี้นะคะหลวงพ่อวัดป่าอุดรนะคะ แต่ทีนี้ว่าสาวดำจะเขียนให้ก็คือ จะเขียน กลับให้ถ้าท่านไม่ชอบ ที่สาวดำจะเขียนให้ท่านก็ไม่ต้องซื้อนะคะ สาวดำท่านให้มา5 1 6สาวดำจะกลับให้นะคะเผื่อว่ามันไม่แน่เผื่อมันออกตัว มัน9กับ6มันตัวเดียวกันเนาะเนี่ย อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น6เนี่ยนะ ก็มาเขียนเป็น9 1 9นะคะถ้าท่าน แต่ว่าสาวดำก็พูดให้ท่านได้ฟังชัดเจนอยู่นะเนี่ยเนาะว่าอันนี้เป็นสาวดำเขียนให้นะคะ แต่ที่หลวงพ่อเขียนให้ก็คือ516แล้วก็616นะคะแต่ส่วน519กับ919นี่สาวดำเขียนให้นะคะ6กับ9มันตัวเดียวกันนะคะคือเขียนให้ด้วยความหวังดีว่างั้นแต่ถ้าท่านไม่ชอบ ก็ไม่ต้อง จัด นะคะ สองตัวท่านก็ให้มา สองตัวท่านให้มา15 16แค่นี้นะคะ เนี่ยหลวงพ่อ ท่านให้มาแค่นี้ค่ะ สองตัวบนล่างนะคะ ท่านให้มาแค่นี้แต่ว่าเราสดำจะเขียนเป็น19ให้ด้วยนะคะเพราะว่า กลับให้แต่ว่าท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องจัดนะคะเพราะว่าสาวดำก็พูดให้ท่านได้ฟังชัดเจนอยู่ว่า เลขอันนี้ของหลวง ปู่วัดป่าอุดรแต่ว่า จาก6กับ9นี่มันตัวเดียวกันนะสาวดำกลัวมันพลิกกลัวมันตีลังกา ก็เลยเขียนให้ด้วยความหวังดี ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ไม่ต้อง ใส่ใจนะคะ มันก็เกิดขึ้นได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็น19เนาะ นะคะ อันนี้ท่าน หลวงพ่อท่านมา516สาวเราก็มาเขียนเป็น519นะคะ แต่ท่านเขียนแบบนี้นะแต่ว่ามันก็มีแน่นะเพราะถ้าเกิดมันออก56 59เนี่ยอันเนี้ย เนาะ56 59เป็น56 59 16 19มันก็มีแค่นี้นะคะอ่ะ เราก็ว่าเล่าสู่กันฟังเนาะ ตรงนี้ก็เป็น แต่ว่ามันหลายตัวก็เราก็ไม่ต้องนั่นนะ เนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็น99ก็ได้ แล้วก็ ชอบเราก็จัดเนาะ ค่ะไม่รู้แหละบางทีถ้าไม่เขียนให้ก็มันไปออกตัวที่ กลับ อะไรอย่างเงี้ย นะคะ บางคนก็คิดไม่ออกว่าจะกลับแบบไหนอย่างเงี้ยสาวเราก็เลยเขียนให้นะคะ นี่ก็เป็นที่ เรียบร้อย อย่างนี้นะคะ ก็อย่างนี้เลยค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะเนี่ยนะคะ ค่ะ ปู่วัดป่าอุดร3ตัวบนให้มาที่516และ616อันนี้เป็นของท่านเขียนมาแบบนี้นะคะ516 616แต่สาวดำเป็นคนกลับ ให้นะคะเผื่อมันตีลังกาเนาะก็เลยเขียนให้เป็นปากกาสีแดง519แล้วก็919 519แล้วก็919ปากกาสีแดงนี่สาวดำเป็นคนจับตี <laughs> ลังกาให้นะ แล้วก็ท่านให้2ตัวก็ให้มา15กับ16แค่นั้นค่ะ สาวดำก็เลยมากลับ นี่66ของท่านนะคะสาวดำก็มากลับเป็น99เนี่ยนะ อันนี้ก็เป็น56นี่ค่ะ56ก็เลยเขียน59ให้ด้วย16แล้วก็19นี่นะคะพิจารณาดูท่านชอบก็จัดค่ะท่านก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะคือสาวดำจับให้ก็ด้วยความหวังดีค่ะ <laughs> เผื่อหวังดีเผื่อมันไปออกตัว ตีลังกานะคะ หลวงพ่อพรค่ะ เลขหลวงพ่อพรไม่มีโต๊ดไม่มีเต็ง ตรงๆเลยนะคะของท่านมี8ชุดนะคะ เนี่ยค่ะมี892 892 893แต่เลขหลายสำนักนะคะที่บอกว่า93ดับนะคะ93ดับก็ไม่รู้จะดับไหมนะคะมันไม่มีมันก็แล้วแต่ค่ะเนาะ892 893 8 7 3 8 7 2 8 9 2 8 9 3 8 7 3 8 7 2นะคะ แล้วก็อีกแถวหนึ่งสมุดมีเลข8หางนะคะ573 572 573 572 953 952 953 952พิจารณาดูนะคะมีอยู่เท่านี้แล้วเลข2ตัวบน เลข2ตัวบนท่านไม่เขียนให้นะคะเพราะว่าท่านคือของท่านเนี่ยจะออกตรงๆแบบนี้เลยค่ะ ท่านก็จะเขียนให้เฉพาะเลขล่างคือ44และ2 44และ42ค่ะ44 42นะคะ44 42 72 4 72 74 72 74นะคะ แล้วก็มา02 04 02 04 32 34 32 34ชื่นชอบจัดขัดเลื่อนผ่านเลยนะคะ คลิปนี้มี2สำนักค่ะมีปู่ นะคะของปู่ วัดป่าอุดรนะคะ ปู่วัดป่าอุดร เนี่ยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ไม่ได้นะคะมัน ล้นจอ เอาแคปเลยจะเอาอันนี้จะแคปนี่ก่อนดีกว่านะ อ้าว แคปเลยจ้าแคปเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลย แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ปู่วัดป่าอุดรค่ะแคปหน้าจอไว้ แคปหรือยังคะแคปนะ ทีนี้ก็มา ปู่วัดป่าอุดรอันนี้หลวงพ่อพรนะคะ หลวงพ่อพรค่ะอันนี้ปู่วัดป่าอุดรค่ะ อธิบายให้ท่านฟังแล้วเนาะโอเคค่ะ ขอทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับแนวทางในงวดนี้เฮงๆรวยๆกันนะคะ